กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด
เอาละค่ะสัญญาณจากอธิบดีอัยการประจำสำนักงานอัยการสูงสุด อาจารย์ปรเมศวร์ อินทรชุมนุมมาแล้ว วันนี้ว่ากันด้วยเรื่องของแพงนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับคุณสุนันท์ครับ
เชิญค่ะ
วันนี้ของแพงเนี่ย
ค่ะ
แหมมันพูดยากเนาะ
<laughs>
คือของแพงเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในห้างนะจริงๆผมว่ามันอยู่ที่สนามบินนะตอนเนี้ย
อ๋อค่ะ
ผมไปภูเก็ตมานะ เครื่องดื่มน้ำอัดลมกระป๋องอะ
ค่ะ
นะครับปกติก็15 บาท
ค่ะ
ร้านทั่วไป
อืม
ถ้าไปที่สุวรรณภูมิก็17 บาทก็ยังชั่วหน่อย
ค่ะ
ไปที่ภูเก็ตโอ้70ครับ
โอ้โห70เลยเหรอคะอาจารย์ โอ้ดุ
กระป๋องละ 70 บาทผมกินไม่ลงเลย
ดุมาก
คือถ้าเราไม่รู้ว่าต้นทุนมันอยู่แค่10 กว่าบาทนะ
ค่ะ
เราก็อยากกินนะทีนี้ถามเขาทำไมแพงเขาบอกค่าเช่าสนามบินแพง
โอ้
ก็ไม่รู้ของท่าของการท่าอากาศยานหรือเปล่า นะครับที่นั่นก็ของแพงมากข้าวผัด
ค่ะ
กุ้ง 4 ตัวผัดกะเพรานะ
จานเท่าไหร่คะเนี่ย ค่ะ
ถ้าผัดกุ้ง4ตัวและไข่ดาว1ฟองเนี่ย
ค่ะ
ราคา250 บาท
โอ้เหรอคะ พระเจ้า
<laughs> ก๋วยเตี๋ยวก็ชามละ 200นะครับค่าเครื่องบินถูกครับ
โอ้โห ค่ะ
ค่าเครื่องบินนะ1,000 กว่าบาทแต่ค่าแท็กซี่เข้าเมืองนะ800
อ๋อ ค่ะค่ะ
ทีนี้ของผมก็ถามผมได้ความรู้มาอย่างนึงแท็กซี่ที่ถือที่ภูเก็ตรถแท็กซี่นะครับถ้าเขาบอก800ต่อเลย400 500ต่อได้ครับ
ค่ะ
ผมก็เพิ่งรู้นะเขาบอกว่าเป็นราคาที่ตั้งไว้เพื่อให้การต่อได้แต่พอต่อมากๆเนี่ยฝรั่งต่อมากๆก็ทะเลาะกันอีก
อ๋อ ก็
ก็ถึงบอกว่าจริงๆแล้วอันเนี้ยจะอยากให้เป็นเมืองการท่องเที่ยว
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเล่นขูดเลือดขูดเนื้อเนี่ยคนไทยถึงไม่ค่อยไปไงครับ
ไม่ไหว
ไม่ค่อยไปแล้วก็รถที่มันอยู่แถวนั้นเนี่ยคนเขาก็บอกว่ามันทะเลาะกันเยอะเพราะการขนส่งเนี่ยมันเยอะผมคุยกับท่านนาทีสส
นะ ค่ะ
ที่นั่นเครื่องก็บอกว่าโอ้โห จัดการเรื่องการขนส่งนี่ยากมากเพราะรถตู้ก็มีรถแท็กซี่ก็มีรถอะไรก็มีแล้วต่างคนต่างแย่งกันจอดหัวซอยท้ายซอยก็เลยตั้งเป็นข้อสังเกตครับภูเก็ตเนี่ยมันจะอีกหน่อยจะหาคนท่องเที่ยวยากถ้าเล่นแบบนี้แล้วเขาบอกจริงๆแล้วคนท้องถิ่นนั่นแหละคือตัวที่สร้างปัญหาขึ้นมาเพราะว่าเจ้าของพื้นที่ไม่อยากให้ใครมาแย่งพื้นที่ก็ฝากนะครับใครอยู่ภูเก็ตนะฝากช่วยดูแลกันหน่อยอยากให้มันมีการท่องเที่ยวมากขึ้นผมเคยไปภูเก็ตตอนที่โควิดระบาด ถ้าคุณสุนันท์ได้ไปเนี่ยคุณสุนันท์จะนึกว่าอยู่ในภาพยนตร์เลยเรื่องซอมบี้
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
เมืองร้างเลยครับ ขนาดร้านสะดวกซื้อร้านกาแฟดังๆต้องปิดอ่ะ วันนี้เลยมานั่งนึกดูเห็นวันนั้นก็เห็นวันนี้แล้วบอกสภาพเดิมมันกลับมาอีกแล้วก็ฝากถ้าการท่าคิดค่าเช่าแพงก็ลงอีกหน่อยได้ไหมเพื่อเกิดการท่องเที่ยวมากขึ้นนะครับแล้วมันจะทำให้คนได้มีคือเศรษฐกิจฐานรากอ่ะมันต้องมากขึ้นคนภูเก็ตบางคนก็บอกเขาไม่ต้องทำอะไรแค่แลกเงินนะครับไม่ใช่สถาบันการเงินนะแค่ตั้งตู้ให้แลกเงินในวันละ
ค่ะ ค่ะ
2-3 พันนะได้อยู่แล้ว
โอ้เหรอคะ
ไม่มีปัญหาอะไรโอ้
ค่ะ
วันนี้เขามีตังก็เป็นอย่างเงี้ยแล้วตอนที่โควิดมาก็โอดครวญกันน่าดู
อืม
ก็ฝาก กลางๆแล้วกันก็ฝากข้อคิดไว้แค่นี้นะครับ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาคุยกันเรื่องมาตรฐานราคาค่าเครื่องบินกันใหม่ครับ
ค่ะ
เอาละว่ากันเราเลยดีกว่า
วันนี้คำถามแรกเริ่มที่คุณปิยะนี่ก็ไม่เกี่ยวกับกฎหมายนะคะสอบถามมาบอกว่าเขาเห็นหลายพรรคเนี่ยเริ่มขยับเรื่องการหาเสียงแล้วก็เลยสอบถามความคิดเห็นอาจารย์ว่าอาจารย์ว่าน่าจะมีเลือกตั้งสักเมื่อไหร่เหรอคะเนี่ย
ครับ ช้าสุดไม่เกินพฤษภาปีหน้าครับ
อ๋อค่ะ นะแล้วก็อีกท่านหนึ่งคุณชาญณรงค์นะคะนะก็อยากจะขอความคิดเห็นอาจารย์เหมือนกันเรื่องกฎหมายจราจรที่ออกมาใหม่แล้วก็มีผลบังคับเมื่อวานนะคะถามมาว่าอาจารย์คิดยังไงบ้างอะค่ะ
คือ ผมว่ามันก็ดีนะแต่บางทีมันอาจจะแรงไปแต่ตำรวจก็ผ่อนปลนนะ3 เดือนนะครับ
ค่ะ
ทีนี้โอเคไอ้บทบัญญัติที่มันแรงเนี่ยก็เห็นด้วยนะครับว่า สาเหตุต้องดูที่สาเหตุนะครับได้มันมาจากเราไม่ค่อยเคารพกฎจราจรอย่างผมอยู่ที่สำนักงานนะครับศูนย์ราชการมีม้าลายจะข้ามม้าลายรถยังไม่หยุดให้เลย
โอ้ค่ะ
คือต้องเข้าใจอย่างนึงดูสองด้านนะครับญี่ปุ่นเขาก็แรงนะแต่เขาไม่ฝ่าฝืน ของเราเนี่ยผมว่าแรงยังไงเขาก็ฝ่าฝืน
ค่ะ
จะออกหมายจับยังไงก็เท่านั้นนะครับแก้ไม่ได้หรอกเว้นอย่างเดียวว่าต้องเอาตำรวจจราจรไปยืนกลางถนนสักปี2 ปี
ค่ะ
แล้วปรับให้มันเต็มตามกฎหมายใหม่เนี่ยผมว่าได้ผลเอาแค่ว่าเราแก้เรื่องของย้อนศรวันนี้ยังแก้ไม่ได้เลย นะครับ
ค่ะ
ก็ว่าวิธีแก้มันน่าจะไอ้กฎหมายมันก็ไปอย่างหนึ่งแหละครับแต่ว่าวิธีการป้องกันหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจคือการป้องกัน
ค่ะ
ตรงนั้นสำคัญกว่าหน้าที่ในการปราบปรามครับ
ค่ะ แล้วก็คุณชงเกียรตินะคะอยากจะทราบว่าเวลาเกิดอุบัติเหตุเราไปแจ้งความที่โรงพักเนี่ยนะคะเขาบอกว่าบางทีเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ลงเป็นบันทึกประจำวัน บางทีก็ลงเป็นแจ้งความเขาก็เลยไม่เข้าใจว่า มันต่างกันยังไงเวลาเกิดเหตุเราควรจะแจ้งเป็นแบบไหนเหรอคะอาจารย์
คือมันเป็นเทคนิคของพนักงานสอบสวนของตำรวจเขานะครับเขามี2อย่างลงประจำวันไว้ก่อนยังไม่รับเป็นคดี
ค่ะ
ถ้ารับเป็นคดีเนี่ยมันจะต้องออกเลขคดี
อ๋อค่ะ
ทีนี้ถ้ารับเป็นคดีแล้วทุกอย่างมันถูกเร่งรัดมันมีระเบียบของผบ.ตร.ท่านปัจจุบันเนี่ยลงนามไว้ว่าเรื่องการลงนามรับคดีรับยังไงที่วันก่อนผมพูดไปทีเดียววันหลังผมจะเอามาให้ดูอีกครั้งหนึ่งถ้าลงเป็นประจำวันไว้คือยังไม่มีการรับเป็นคดี นะครับถ้ารับเป็นคดีจะลงท้ายแล้วรับเป็นคดีหมายเลขดำที่ให้ดูตรงนี้ครับผม
ค่ ส่วนท่านต่อไปคุณสุรศักดิ์นะคะอันนี้ก็เรื่อง ปัญหาบ้านนะคะคือเขาบอกว่าบ้านเขาเนี่ยเป็นทาวน์เฮาส์แล้วก็ด้านหลังนะเป็นตึกแถวนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าตึกแถวเนี่ย อาชีพของเจ้าของที่อยู่ห้องตรงกับเขาเนี่ยคือรับเหมาก่อสร้าง นะคะแล้วมันจะต้องมีการเว้นระยะห่างปรากฏว่าเจ้าของตึกแถวเอาเหล็กเอาอุปกรณ์ในการรับเหมาก่อสร้างมาวางตรงช่องว่างซึ่งของคุณสุรศักดิ์เนี่ยเขาก็ติดแบบเป็นหลังคากันแดดนะคะปรากฏว่าพอเจออุปกรณ์มาพาดมาโดนหลังคามันก็เริ่มเอียงนะคะก็กลัวว่าจะพังลงมานะคะเคยไปแจ้งทางเขตแล้วนะทางเขตก็บอกว่าไม่สามารถทำอะไรได้ก็เลยสอบถามอาจารย์มาว่าเราจะแก้ปัญหายังไงล่ะคะเนี่ย
ครับ ที่จริงเขตทำได้นะครับ
ค่ะ
เพราะการเว้นช่องว่างเนี่ยเพื่อความปลอดภัยในการเวลาดับเพลิงนะครับไปขวางไม่ได้ ถ้าเขตตอบผิดแล้วเขตไม่อยากทำหรือเปล่าถ้าแจ้งเขาว่าช่องว่างที่ว่างระหว่างตึกแถวเนี่ยเขาไว้สำหรับเพื่อการเวลามีเพลิงไหม้ครับเป็นเขตต้องทำต้องย้ำกับเขตใหม่เขตไหนฟังก็เข้าแอปของผู้ว่าชัชชาติเลยครับ
ค่ะ ค่ะแล้วเขาถามเพิ่มเติมมาว่าถ้าเขาไปแจ้งความกับตำรวจนะในข้อหาทำให้เสียทรัพย์เนี่ยมันจะได้ไหมคะอาจารย์แบบเนี้ย
อ๋อได้ครับถ้าทรัพย์ของเราเสียหายเนี่ยเขาก็ต้องรับผิดชอบครับ
ค่ะ คุณสมภพนะคะสอบถามกรณีประมาทร่วมเขาบอกว่าถ้าภายหลังเราหาหลักฐานมายืนยันได้ว่าอีกฝ่ายเป็นคนประมาท มากกว่านะคะหรือว่าเป็นคนประมาทฝ่ายเดียวนะคะซึ่งเขาบอกว่าเขาเนี่ยขับรถไปทำตามทางปกติไม่ได้ใช้ความเร็ว นะคะก็เลยสงสัยว่าแล้วไอ้ที่เจ้าหน้าที่บอกประมาทร่วมเนี่ยจะทำให้เราเสียประวัติไหมคะอาจารย์
ไม่หรอกครับ อันนี้มันไม่มีปัญหาหรอกครับคือถ้าเราพิสูจน์ได้ก็พิสูจน์กันต่อไป
ค่ะ
นะครับครับผม
คือ แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งคุณปัทมานะคะบอกว่าคนที่ขับจักรยานยนต์แต่ว่าอายุไม่ถึง18ปีแล้วก็โดนรถเก๋งชนในขณะกำลังจะกลับรถนะคะสาเหตุเนื่องจากว่าจักรยานยนต์เนี่ยเป็นฝ่ายขับประมาทหวาดเสียวนะคะก็เลยสงสัยว่าอย่างเงี้ยทางฝั่งรถเก๋งเรียกค่าเสียหายกับคู่กรณีได้ไหมคะอาจารย์
ได้ครับ คือใครที่เป็นผู้กระทำความผิดคนนั้นก็ต้องรับผิดชอบอยู่แล้วล่ะครับ
ค่ะค่ะเดี๋ยววันนี้เติมเข้ามา6คำถามรวมกับเมื่อวานก็เป็น935คำถามแล้วค่ะอาจารย์
โอเคครับ935มากขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวพรุ่งนี้คุยกันใหม่ครับคุณสุนันท์ครับ
ค่ะ ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ปรเมศวร์ อินทรชุมนุมค่ะ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด